ตอนนี้ทุกคนรอลวกหมี่อยู่ด้านหลังนะมีเสียงแม่อยู่ น้ำลายสอหมดแล้ว ใช่ไหมมิว
พี่เชษ หนูไม่พร้อมเลยอ่ะ
ทำไมพร้อมเราต้องพร้อมทุกสถานการณ์สิ
เออเห็นในมุมนี้มั่งเนาะ
เรียวๆแบบเรียวๆแบบจริงๆ
แหม เรียลลิตี้
เป็นเมี่ยงสามชั้นลองดูโอ้คำใหญ่มากเลยกินแบบเกาหลีโคเรีย
ก็รออยู่ แม่
ต้องขอหลบอยู่
เบี่ยงไม่รู้จะเบี่ยงให้เขาพูดอยู่
อร่อย ทุกคนสวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่โฮมสเตย์บ้านยายแต๋ว
นั่งอยู่นี่
นั่งแบบ <laughs> วันนี้มาไม่ได้ไปไหนนะครับอาทิตย์นี้ก็หาเมนูทำอะไรกินกันนะเขาเรียกเมนูอะไรนะอันเนี้ย
ไม่ได้ไปเลยมันก็จะไปอยู่แล้ว
กำลังจะไปเหรอ <laughs> แต่เราไม่ได้ไปไงเราต้องหาอาหารให้กินก่อนนะ อันนี้เป็นเมนูเมี่ยง
เมี่ยงปลาทู
มี ปลาทูมี
เมี่ยงปลาเผา
เมี่ยงปลาเผานะครับแต่จะมี
กุ้ง
เมี่ยงทุกอย่างอ่ะ
ปลาทู มีกุ้ง มีหอยด้วย
เมี่ยงทุกอย่างที่มีในตู้อ่ะ
ทีเด็ดเลยนะโอ้น้ำจิ้มน่ากินมากเลยนะ
รวม
รวมมิตร
ใช่
รวมมิตร
ตอนนี้ทุกคนรอลวกหมี่อยู่ด้านหลังนะมีเสียงแม่อยู่ น้ำลายสอหมดแล้ว ใช่ไหมมิว
นิ้วปากแหลมเป็นเซเนโอไปแล้วอ่ะ เมื่อไหร่จะได้กิน
วันนี้ต้องเป็นเมนูแล้วกันวันนี้นะ
เดี๋ยวเย็นแม่งฝนตก
ทริปชิวๆที่โฮมสเตย์บ้านยายแต๋วนะครับ
ฝนตก เยอะแน่เลยเนี่ย
แดดจ้ามากด้านนู้น ไปดูฝั่งนู้นก่อน โอ้ยแด
ร้อนไม่ร้อนไม่รู้พัดลมสองตัว
ดอย่างเงี้ยทีไรนะตอนเย็นนะฝนตกทุกที
นะ ดูสีสัน นี่
ก่อนจะกินเราก็ต้องอัพลงโซเชียลก่อนนะตอนนี้
เมื่อไหร่เส้นหมี่จะมา
นี่โอ้โหกำลังพิมพ์อ๋อไม่ใช่เล่นเกม
ปลูกผักอยู่ปลูกผักเอามากิน
โมเอาผักออกมากินหน่อยเนี่ยผักน่ะ
ไม่มันกินไม่ได้ ปลูกอ้อยกินปะล่ะ
ไม่ใช่ช้าง
ใครว่างั้นน่ะ
การจัดจานตอนนี้รอหมี่นะ
ป้าจัดการได้แบบ
ทำไม
เออ มันเหมือนตอนเล่นขายของเลยอะ
แบบ
ทำอะไรหนูไม่ได้หรอก
ไม่ใช่ไม่เท่าไหร่นะพอครูนี่พับไว้ก็ได้มิ้วพับไปครึ่งหนึ่งอ่ะพอครูตรวจอ่ะกลางออกมานี่ของจริงอยู่นี่อันนั้นหนูพับไปครึ่งหนึ่งปกอ่ะ
สลาย
บอกครูไปเลย
หนูจะมาโดของ
ครูทำอะไรไม่ได้หรอก
นี่เป็นไง
พ่อ หนูขอร้องเอ้ยดี
สอน หลานแต่ละอย่างเป็นไงนะ
ดีจะตาย
อ่ะ
ตอนนี้เรา
พี่ไม่เดินข้างเรานะ
เจี๊ยบกำลังจะเอาปลาอีกตัวหนึ่งย่างนะ
อ่ะ ป้ามาเคลียร์สามชั้นกำลังต้ม
เอาจานรองจานรอง
โอ้มีสามชั้นด้วย ตรงปกนะเนี่ยแบบนี้เรียกว่าตรงปก
มีอยู่ครึ่งชิ้น
เอาเยอะ
ไม่หรอก
เอาเยอะไม่ได้
สามชั้นน่ะลืมมาวางยืมมาวางไว้ก่อนแล้วก็ใส่ถุงกลับไปแช่
นี่เทคนิคการย่างปลานะครับ
เลยตกไปเยอะ
โดยผู้ชำนาญประจำบ้าน ถ้าเรื่องย่างนี่ต้องให้เจี๊ยบนะ
พ่อใส่เสื้อหน่อยไหม
ไม่หรอก
เอ้ยนี่นะโชว์หุ่นโชว์หุ่นซิกแพค
แพ็กเดียว
หนูเพิ่งใส่ผม
อ้าวเชิญ มีสิทธิ์ไปนู่นมีตังมานี่ แล้วมีสิทธิ์อยู่ไหนอ่ะ
ข้างหลังหมุนอีกด้านหนึ่ง
มาแล้ว มาแล้ว
อ๋อคิดว่างั้นมอไซค์มา
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
มี
โอ้
ฟอร์จูเนอร์มากินเมี่ยงบอกเงี้ย
ขับไม่เบรกเลยอ่ะ
มาปานพายุ
ตึงมาก ตึงเปี้ยตึงจนขาด
เนี่ยเห็นไหม มา
นิ้วไปเอากระเทียมเจียวข้างนั้น
ใครมา
เดี๋ยวรอสามชั้นนะ
เอากระเทียมเจียว
ลงลง
เออกระเทียมเจียวมาโรย
มิวสิกไปไหนก้า
มิวสิกมานี่
มีตังก็เดินไปนู่นแล้วนะ
เมื่อกี้มาไม่เบรก
เออ ตัน
ดูรถด้วยนะ
พายุเข้าอ่ะ
ไปเล่นอะไรกับเขาลูกจนมีตังค์ไปนู่นแล้ว
โดนน้ำมันถูกแล้ว
หัว
ประมาณไม่ได้รีบใช่ไหม
ก็ปลิวมาเลย
หัวทำไมเป็นแบบนั้นน่ะ
แล้วที่ใส่นี่
ลุงเชษแบ็คเมย์ ป้าต้องกินหมูก่อนเอาที่ราดแล้วก็
ใช่ใช่ เมื่อกี้
มา
ก็แซวกันอยู่นึกว่าประมาณเอารถมอเตอร์ไซค์มาแบบบิดลงคลองไปแล้ววันนี้
แม่ดูหัวป้ามาดิ
ก็รีบอ่ะ
ขนาดขับรถยนต์มายังขนาดนี้ขับมอเตอร์ไซค์จะขนาด
โอ้นี่หมี่ลวกมาแล้วเนี่ย
ได้ ชวบ
สกุย
มา
สกุย
มึงขับรถยนต์มาหรือขี่มอเตอร์ไซค์มาหัวปลาย ฮะ
ป้า
คือสาดเสร็จ
ป่วยหนู
สะบัดแล้วก็มาใช่ไหม
ขับมอเตอร์ไซค์มาไหน
จากร้อนจัดๆตอนนี้เย็นแล้วเนี่ย
กดไลค์เลย
ไป
ขอแก้วสีฟ้าหน่อยดิ
ตรงนี้ก็
เอาน้ำให้
โทรศัพท์ประมาณ 10-20 เครื่องนะ
เป็นดารา
อัพโซเชียลอยู่
พอยัง
ต้องเส้นเจ้าพ่อโซเชียลก่อน
เป็นวิถีเป็นวิถี
แต่ข้าไม่นอนกลางวันเหรอวะ
ไป
พ่อ
หอมปลาย่างมาก
ทำไมล่ะ
เขาไม่ง่วงเนี่ยก็นอนอีกเนาะ
อันนี้กินน้ำอะไร
บ้า
เปล่าจ้า ก็จะกินน้ำเปล่า
อ้าวโซ่ได้ เราสร้างภาพเสร็จเรียบร้อยแล้ว
นี่อ่ะไปขโมยยายมาอ่ะไอ้มิ้วบางอันโดนกะทิไปเค็มๆนิดๆหนูอยากกิน
ไม่เป็นไร
แม่ถามว่าใช่ข้าวเหนียวที่เขานึ่งกินไก่ที่แบบ
อื้อหืออื้อหือ
บอกใช่ หวานจริง
แซ่บ
พี่เชษ หนูไม่พร้อมเลยอ่ะ
ทำไมพร้อมเราต้องพร้อมทุกสถานการณ์สิ
ดูหัวดิ
เออเห็นในมุมนี้มั่งเนาะ
เออ
เออ
เรียวๆแบบเรียวๆแบบจริงๆ
แหม เรียลลิตี้ เต็มกราฟ เจี๊ยบมันเดินพุงปุ้ยเองเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เชษ
Behind the scene
ปิดพุงให้
หนูอะกินอย่างเงี้ย
40
นี่จะเป็นน้ำจิ้มถั่วตัดนะใช่ไหม
หน้าป้าใหญ่มากเลย
อืม
อ๋อลองจิ้มถั่วตัดก่อน อันนี้จะเป็นกุ้ง
ไป เป็นงานซะด้วย
ตรงนี้เป็นงาน
เป็นกุ้งนะใส่เส้นด้วยนะครับ
เออเส้น
เป็นครั้งแรกที่ลอง
เอากุ้งกับหมูสามชั้นอ่ะ
ได้กินลองเมี่ยงกุ้ง
แป๊บนึง
นะ ส่วนมากจะเป็นปลานะ
เดี๋ยวกูจะส่งมาให้พี่ต้นดู
เออกินกัน มึงเอาอะไร
น้ำติดกับข้าว เอาปลาเค็ม
อืม
อร่อย เอาปลาเค็มมาให้พี่ต้นกิน
ป้าดูมีความสุข
เออช่วงนี้
สุดยอดสุดยอด
ไม่รู้ทำอะไรให้มันกิน
นี่แหละทำแบบนี้กินอร่อย
เวลาถ่ายเราต้องเล่นใหญ่
ขำไม่หนูขำปลา
หน้าป้า
เอาเหรอ แล้วไอ้มิ้วมึงก็บอกป้าหน่อยสิป้าก็เสนอหน้าเขาไป
ร้องไห้แล้ว
ไม่กล้องสี่เหลี่ยม แยกอยู่แค่เนี้ย อีก 80% อ่ะคือป้า
กินอย่างเดียว
กูก็นอนเพิ่งตื่น กูทักหามึงแล้วกูก็หลับ
ป้าหนูขอถุงลูกนึงดิจะเอาไปเหน็บไว้ทำไมคนเดียว
ก็กลัวมันปลิว
เอาคู่นะอันนี้
มึงมามึงก็เอามาให้เป็นภาระกู
คือตอนนี้กำลังอร่อยมากมายเลยนะ
เราเจ็บก็มิวสิก
ใช่
แต่ว่ามีหายไปคนหนึ่งนะมิวสิกนะ ไม่ต้องห่วงนะมิวสิกมีของกินแล้ว
อะไร
นี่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 ได้ไข่ต้มบ้านหนึ่งไม่ต้องห่วง
ไข่บ้านตะปิด
รอดแล้วมื้อนี้
ตะพันให้ไข่ต้มหนูมาลูกนึง ดีใจแทบตายเลยวิ่งมากลับบ้าน
นั้น
แล้วก็เดินกลับมาถามอีกไข่หนูอยู่ไหนบอกจะอยู่นี่อยู่นี่
จะมีกลับมาถามอีกเหรอ
เออ
โอ้โห
แม่ไข่หนูล่ะ บอกเนี่ยป้าพันให้กินเพราะว่าหนูอ้วนแล้วใช่ใช่
อดนั่งแล้วนะ
ยังนะ
ทำแบบ
อันนี้เป็นเมี่ยง
หน้าป้า 80% อีกอะ
เป็นเมี่ยงสามชั้นนะครับเมื่อกี้เป็นเมี่ยงกุ้งไปแล้วนี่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 ให้ดูใกล้ๆโอ้โหซูมเข้าไปนะ
เข้ามาเข้ามา
สูงกว่านี้ก็คือ
ความจริงป้าไม่ควรนั่งตรงนั้นอะ
จับเลยว่า
เป็นเมี่ยงสามชั้นลองดูโอ้คำใหญ่มากเลยกินแบบเกาหลีโคเรีย
เข้าทีสิเข้าที ก็รออยู่ แม่
ต้องขอหลบอยู่
เบี่ยงไม่รู้จะเบี่ยงไหมเขาพูดอยู่
อร่อย
แล้วไม่มีใครเห็นตอนถ่ายรูป
ใครทำน้ำจิ้ม
ทำจิ้ม
นี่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 
ให้รู้มั่งให้รู้มั่งแหม
อร่อยน้ำจิ้มถั่วตัด
ต้องให้แม่ครัวใหญ่เห็นไหม
แม่ครัวอยู่หลังบ้าน
บอกต้องเพิ่มเป็น2ชุดนิ้ว
ด้านซ้ายมือผมนี่กำลัง ห่วงเรื่องภาพพจน์ตอนนั้นนะ อยากได้ภาพแบบเรียวๆแบบ
ไม่เป็นไร
มาม่าทำไมก้มหน้าก้มตาแบบนั้น
ไม่พร้อมไม่พร้อมผมไม่พร้อม
ต้องขอบคุณป้ามาศเพราะอะไรป่ะมาช้าเลยได้หมี่กับสามชั้น
ใช่
ถ้าป้ามาศไม่มาป่านนี้หมดไปแล้ว